ดีจ้ะทุกคนแค่ว่าอยู่มาเลเซียผัดผักบุ้งไฟแดงไม่ได้ นี่เจซี่วันนี้จะมาทำผักบุ้งไฟแดงจ้า อันดับแรกสับกระเทียมให้ละเอียดก่อนเลย อยากกินเยอะใส่เยอะอยากกินน้อยก็ใส่น้อยจ้า แล้วก็ผักบุ้งของเรา ผักบุ้งตรงก้านมันเราก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็ใบมันด้วยนะจ๊ะ ตอนหั่นเสร็จก็แยกกันล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผัดเราจะผัดก้านมันก่อน มันจะได้สุกพร้อมๆกัน แล้วก็ผักบุ้งของเราก้านก็จะได้ไม่แข็ง ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ อันนี้คือก้านผักบุ้ง ส่วนอันนี้ก็คือใบผักบุ้งจ้า เรามาลงมือทำกันเลย กระทะเตรียมน้ำมันให้ร้อน ใช้ไฟกลางนะจ๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ผัดกระเทียมของเราให้หอมเลย ใช้ไฟกลางนะจ๊ะ ผัดไปผัดมากระเทียมเริ่มหอม สีก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้ว เราก็ใส่ก้านผักบุ้งลงไปก่อนเลยจ้า นี่ใส่ลงไปก่อนเลย ผัดให้มันสุก ผัดให้มันอ่อนก่อนเลยนะ ก้านผักบุ้งอะไรพวกเนี้ยเราต้องล้างทำความสะอาดล่ะ เพราะว่ามันจะมีหนอนหรือมีแมลงอยู่ในตรงก้านน่ะ ตรงรูมันน่ะ ถ้าล้างไม่ทำความสะอาดไม่ดี โอ้ยกินลงไปแย่เลย พอมันเริ่มอ่อนแล้วเราค่อยใส่ใบผักบุ้งลงไปเลยจ้า นี่ใส่ลงไปแล้วก็ผัดเลย ในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดตอนผัดมันรู้สึกว่าแห้งแห้งไม่ต้องกลัว เติมน้ำลงไปนิดนึงจ้า ประมาณนี้นะ นี่ลวดลงไปแล้ว งวดแล้วก็เราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว 2 ช้อนชา ยี่ห้อนี้นะจ๊ะที่อยู่มาเลเซียที่เจสซี่หาได้ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ผัดให้คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ขั้นตอนนี้ง่ายมากเลย พอผัดคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้ว เราก็โรยพริกแดงลงไปได้เลยจ้ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ผัดบุ้งไฟแดงของเจสซี่ ทำในคอนโดนะเนี่ย เสียอย่างเดียวไม่มีไฟลวก ถ้าไฟมาโหคอนโดได้ไหม้แน่ๆ ลองทำตามดูนะ สูตรนี้อร่อยจริง